ครับในแบบฝึกหัดนี้ก็จะเป็นการสร้าง tree แบบทั่วไปโดยใช้ binaryTree นะครับตัวอย่างเนี้ยเราจะมีโครงสร้างต้นไม้นะที่เป็นแบบโครงสร้างทั่วไปนะครับ แต่ว่าการเก็บการเขียนโปรแกรมเพื่อเก็บโครงสร้างต้นไม้แบบอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างเก็บยาก เราจึงมีต้องมีการแปลงนะครับให้กลายเป็นแบบ binaryTree คือให้มีแค่ สอง ขานะครับ โดยจะให้ขาทางด้านขวาเนี่ยให้หมายถึงลูกที่เป็นเหมือนกับเป็น node พี่น้องนะครับ ส่วนขาด้านล่างชี้ลงมาเนี่ยก็คือให้เป็น node child หมายถึง node ลูกนะครับนั้นตัวแปรจะมี สอง ตัวที่เป็น pointer ก็คือตัวแปรชายจะเป็นลูกนะครับ ตัวแปร next ก็จะเป็นพี่น้องนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งในแบบฝึกหัดนี้จะให้เขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะสร้างโครงสร้างต้นไม้ตัวนี้นะครับ โดยเวลาที่เราเพิ่ม node เข้าไปใน tree เนี่ยจะมีการวน loop นะครับ การเขียนโค้ดประมาณนี้ก็คือ ถ้าพบว่ามี node node child มีอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็จะวน loop ไปที่ node node หลังสุด แล้วก็เอาไปต่อท้ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีชายเป็น null ก็คือให้ชายเท่ากับ n ไปเลยนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าสมมติว่าเริ่มต้นเปล่าๆเลยนะ เราบอกว่า a s at child b นะครับ a at child b ก็คือให้ b เป็นลูกของ a นะครับ เริ่มต้นเนี่ย a ยังไม่มี node ลูกนะครับ ก็ b ก็จะกลายเป็นชายของ a เลยนะครับงั้นเราเวลาเราเขียนเราก็จะบอกให้ชายเท่ากับ n นะครับ สมมติว่า n นี่คือ b นะครับถ้าเกิดว่าเราเขียนบอกว่า a ต่อไปนะครับ a เท่ากับ a at child c นะ <coughs> ตอนนี้ a กับ a เนี่ยมีลูกเป็น b อยู่แล้วดังนั้น c เวลาเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็จะไปต่อท้ายกับ b นะครับ ก็จะอยู่ทางทางขวาของ b นะครับ แบบนี้นะครับ <coughs> ต่อไปถ้าเกิดว่ามีการ add นะครับ node เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เช่น add c add d เข้าไปนะครับ add d เข้าไป d ก็จะไปอยู่ท้ายของ c นะครับ แบบนี้ แล้วถ้า add f สมมติ add f ไปที่ c นะ node c นะครับ add f ไปที่ c f ก็จะมาอยู่ตรงเป็นลูกของ c นะครับ ถ้า c add child g g ก็จะมาอยู่เป็นลูกของ c แต่ว่า f เนี่ยเป็นลูกของ c อยู่แล้ว นั้น g ก็เลยกลายเป็น next ของ f นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนั้นเวลา add child เนี่ยเราก็จะดูว่ามันมี node ลูกหรือยัง ถ้ามีแล้วก็จะต่อท้ายไปเรื่อยๆนะนั้นจะจะได้อัลกอริทึมเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูโปรแกรมบ้างนะครับ โปรแกรมที่ให้มาก็จะเป็นโครงสร้างไว้นะครับ โครงสร้างไว้แบบนี้ มี class t-node นะครับ แล้วใน t-node ก็จะมีตัวแปร สอง ตัวที่เป็น pointer คือ child แล้วก็ next นะ เราก็จะมี constructor คือตัวนี้เป็นตัวสร้าง node นะครับ สร้างตัวแปรนะเวลาส่งตัวแปรมาเช่นส่ง A ส่ง B มาเป็น string ก็จะถูกเก็บไว้ใน value ตัวนี้นะครับ แล้วเริ่มต้นเนี่ย child กับ next จะเป็น null ก่อน ตัวที่จะต้องเขียนคืองานที่ต้องเขียนคือจะเขียนในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนของ add child นะครับ เวลา add child เนี่ยจะส่งจะส่ง node เข้ามานะครับ ส่งเป็นตัวแปร node เข้ามานะครับ เราก็จะไปต่อท้ายตามอัลกอริทึมนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวตัวอย่างข้างล่างนี้ อันนี้คือไม่ต้องแก้ไขจะเป็นตัวทดสอบนะครับ จะเป็นตัวทดสอบในการสร้าง tree นะครับ ก็คือใน main เนี่ยก็จะสร้าง node ให้ไว้ให้นะ เช่น node B นะครับ ตัวนี้นะครับ new node แต่ละ node ไว้ node B node A นะครับ จะมีทั้งหมด A B C D E F ไปเรื่อยๆตรงนี้ตรงนี้นะครับ เวลาเราเขียนก็จะบอกว่า B add child A ก็แปลว่าให้ A เป็นลูกของ B นะครับ ก็จะเรียก add child B อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเรียก E เป็นลูกของ E เป็นลูกของ A นะครับ F เป็นลูกของ F อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวทดสอบนะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่านักศึกษาเขียนตัว add child ถูกนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องแก้ไขเพราะเอาไว้ test ว่าเราเขียนโปรแกรมได้ถูกต้องไหมนะครับอ่ะโอเคเริ่มต้นนะครับ เราก็จะเขียนโค้ดตรงนี้นะครับ ตามอัลกอริทึมนะครับ อัลกอริทึมก็ตามในเอกสารก็คือตามในโจทย์นะครับนั่นก็บอกว่าถ้านะครับก็คือ if ถ้าตัวชายนะครับ ตัวแปรชายเนี่ยนะครับ ตัวแปรตัวนี้นะครับไม่เท่ากับ null นะไม่เท่ากับ null ก็เราก็ใส่ปีกาไว้อย่างนี้นะครับ ไม่เท่ากับ null ก็ให้บอกว่าให้ตัวแปร p นะครับ p node ต้องประกาศตัวแปรก่อนนะครับ p นะครับ ก็ให้เท่ากับชายก่อน แล้วก็จะวนลูปนะครับ ตัวแปร p เราจะไว้เพื่อใช้ในการวนลูปเฉยๆนะครับ ก็ใช้คำสั่ง while นะครับ วนลูป while p next นะครับไม่เท่ากับ null ก็วนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจะจบนะครับ แล้วตรงนี้ก็ใส่ปีกาเปิดปิดไว้ใช่ไหมครับ เราก็บอกว่า p เท่ากับ p next มันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ จนถึงโหนดสุดท้าย จากนั้นเราก็บอกว่า p next เท่ากับ n ก็คือให้ตัวโหนดที่ส่งเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้ไปอยู่ท้ายสุดของของ tree นะของของตัวที่เป็นโหนดลูกนะครับลอง compile ดูก่อนนะครับ อันนี้ส่วนส่วนแรกนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่เป็น null นะครับเราก็ if ว่า if child เป็น null นะครับ if child นะครับเท่ากับ null เราก็ให้ child เท่ากับ n เฉยๆนะครับแบบนี้ไม่ใช่ n ใหญ่นะ n เล็กนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ compile อ๋อ นี่เขียนผิดนะครับ child ลองเดี๋ยวจะลอง run test ดูนะครับ test ดู อันนี้ไม่มีข้อนี้จะไม่มี input นะครับ ไม่มี input ก็สามารถกดปุ่ม run ได้เลย ก็จะดูผลลัพธ์แบบนี้นะครับ ถ้าเราเขียนโปรแกรมถูกต้องนะครับ output ก็จะออกมาได้อย่างถูกต้องนะครับ